จากคุณสมบัติของกาแฟนะครับเราต้องการส่วนที่เป็นคาเฟอีน คาเฟอีนเนี่ยเป็นอันตรายต่อศัตรูพืชใช้งานก็คือการฉีดพ่นนะครับ สามสี่ ฝาก็พอครับ คือการฉีดพ่นเนี่ยเราพ่นให้เปียกไปเลยนะครับ เกษตรกรที่เจอปัญหาพวกเพลี้ยนี่นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดู เพราะว่าตัวนี้นี่ไม่เป็นพิษต่อผู้บริโภคนะครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำสูตรกำจัดเพลี้ยนะครับ ปัญหาของพริกใบหงิกงอ แล้วก็ใบด่างนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับเพลี้ยนี่สร้างความเสียหายต่อพืชผักยังไงบ้างครับ
สำหรับเพลี้ยนี่นะครับเป็นสาเหตุของพืชผักอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสาเหตุที่สำคัญก็คือเขาทำให้ใบหงิกงอ แล้วก็จะเป็นโรคใบด่างนะครับ คือสาเหตุมาจากเพลี้ยนะครับ เป็นตัวนำเชื้อนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับสูตรกำจัดเพลี้ยนี้สามารถกำจัดเพลี้ยได้ทุกชนิดไหมครับ
สามารถกำจัดได้เกือบทุกชนิดครับที่เป็นเพลี้ยนะครับ ก็คือเป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะครับ
อาจารย์ครับสูตรกำจัดเพลี้ยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
สูตรกำจัดเพลี้ยสูตรนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือกาแฟนะครับ กาแฟเป็นกาแฟผงนะครับ เป็นกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามร้านค้านะครับ ก็มีนมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ถ้วยชงกาแฟ สุดท้ายก็คืออุปกรณ์ในการหมักนะครับ เราใช้เป็นขวดพลาสติกนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ เริ่มขั้นตอนแรกก็คือเราใช้กาแฟผงเนี่ยสี่ช้อนชานะครับ แล้วก็ชงละลายกับน้ำร้อนประมาณ ห้าสิบซีซี ปล่อยให้เย็นก่อนที่จะหมัก แล้วก็มีนมเปรี้ยวขวดเล็กอีกหนึ่งขวดครับ เริ่มผสมเลยนะครับ ครับเมื่อเราผสมเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่านะครับ แล้วก็เก็บไว้หมักไว้หนึ่งคืนนะครับ ตัวนี้ครับ
ถ้าเราทำเสร็จแล้วใช้เลยได้ไหมครับ
สาเหตุที่เราต้องหมักนะครับ ก็คือเราต้องการให้โมเลกุลของกาแฟเล็กลง เราต้องการที่เป็นอนุภาคเล็กลง แล้วก็สามารถดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับ
อาจารย์ครับทำไมเราถึงใช้กาแฟและนมเปรี้ยวครับ
จากคุณสมบัติของกาแฟนะครับ ก็คือ เราต้องการส่วนที่เป็นคาเฟอีนนะครับ คือคาเฟอีนเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อ ศัตรูพืชนะครับ อย่างพวกเพลี้ยพวกแมลงขนาดเล็กเนี่ยเพราะว่าจะทำให้ระบบของหัวใจเนี่ยล้มเหลวนะครับ ตัวนี้เข้าไปทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนมเปรี้ยวเนี่ยเราใช้ในการย่อยสลายที่เป็นสารอินทรีย์นะครับ ก็คือตัวกาแฟเนี่ยเป็นผงแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็จะใช้ตัวนมเปรี้ยวเป็นจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายอีกทีหนึ่งให้เล็กลงนะครับ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับใช้ในปริมาณ สามสิบ ซีซี ผสมน้ำ สิบ ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นกับพืชผักนะครับพวกพริกพวกมะเขือเนี่ยก็ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้ครับ สำหรับวิธีการใช้งานก็คือการฉีดพ่นนะครับตัวนี้เป็นถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่มีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าเราเองก็ทานอยู่แล้วทั้งนมเปรี้ยวทั้งกาแฟนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถฉีดพ่นได้เลยไม่มีสารตกค้างนะครับไม่จำเป็นต้องใส่เยอะครับ
ใช้กี่ฝาครับอาจารย์
จะพ่นต้นเดียวเนี่ยนะครับ สามสี่ ฝาก็พอครับ แล้วก็น้ำประมาณสักหนึ่งลิตรก็น่าจะพอครับตัวนี้ ครับผสมเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่านะครับ คือให้เขากระจายตัวละลายได้ดีในน้ำนะครับตัวนี้ คือการฉีดพ่นเนี่ยเราพ่นให้เปียกไปเลยนะครับ
อาจารย์ครับนอกเหนือจากการฉีดพ่นแล้ว สมมุติเราไม่มีเราใช้วิธีอื่นได้ไหมครับ
ถ้าไม่มีถังพ่นนะครับกรณีไม่มีถังพ่นเนี่ยเราใช้ตัวพ่นตัวฉีดน้ำในของตัวฉีดน้ำเวลาเรารีดผ้านะครับเราผสมใส่ตัวฉีดน้ำตัวนั้นแล้วก็สามารถ ฉีดพ่นได้เลยเหมือนกันครับ
ถ้าเราผสมน้ำลดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็คือการลดเนี่ย มันมันจะสิ้นเปลืองแล้วก็ใช้น้ำในปริมาณที่มากนะครับเพราะว่าเราต้องลดให้โดนหมดทุกส่วน นะครับ ครับสำหรับเกษตรกรที่เจอปัญหาเรื่องพวกแมลงปากดูดพวกเพลี้ยนี่นะครับก็ลองเอาไปทดลองนะครับทดลองแล้วก็ใช้ดูเพราะว่าตัวนี้นี่ไม่เป็นพิษต่อ ผู้ปลูกผู้บริโภคนะครับ